สวัสดีครับ รายการ Tonkza review รีวิวอะไรก็ได้โตแล้วนะครับ กลับมาอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ให้ดูเหล่าสมาชิก gundam ที่ เริ่มจะเพิ่มพูนขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็ดู น่าเบื่อนะครับ ตั้งยืนอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครับ สิ่งที่ผมจะมาพูดถึง ก็คือ นี่ครับ Action Base ตัวนี้เลยครับ มาเพิ่ม สไตล์ท่าทางให้กับ gundam ตัวน้อยๆของเรานะครับ ครับก็ รายการเรานะครับ ถึงว่าจะมีสโลแกนว่ารีวิวอะไรก็ได้ตัวแล้ว แต่รู้สึกว่า มันจะมีแต่ gundam นะครับ ช่วงนี้ไม่ไม่เห็นจะรีวิวอะไรก็ได้เลยนะครับ มีรีวิว Pocket Book ไปหนึ่งเล่มนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราลองมาดูอันนี้กันดีกว่า Action Base ตัวนี้เป็น Action Base สอง นะครับ ก็ของเก่าแล้วแหละ ออกมานานแล้ว แต่ผมจะเอามาใช้กับ อาเรียวเกตนะครับ เป็นสำหรับ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แพ็กเกจก็มาในซองพลาสติกธรรมดาเลย ก็มี ตัวอย่างมาให้ดูบอกโฆษณาเท่าไหร่ว่าฉันมีจอยนะ อย่างนั้นอย่างนี้เอามาโพสต์ได้ปรับระดับสูงต่ำ ใช้ร่วมกับ อ่า Action Base หนึ่ง ได้ ซึ่งจะ สูงกว่าเป็นของพวกแบบว่าสเกลหนึ่งต่อร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ คือคนขายเขาแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้เพราะว่าใช้กับหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วมัน มันสเกลมันได้กว่า อันนี้ก็เอามาสองอันผสมกันนะครับ อันนี้ก็ อันหนึ่งก็ผมได้มาสองร้อยสามสิบบาท นะครับ ราคาไม่ใช่สมาชิก ด้านหลังก็เอาให้ดูว่า มีจอยแบบไหนได้บ้างนะครับ ลักษณะก็ เสียบดาก gundam ครับ คือต้องเรียกว่าดากจริง เพราะว่ามันอยู่ตรงตรงนั้นเลยครับ มันไม่ใช่ตูดแล้วก็มันไม่ใช่ข้างหน้าครับ แต่ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าแม่งเป็นอุปกรณ์ที่แพงอะ เพราะว่า สองร้อย บาทได้มาหนึ่งแผง แต่ก็เอานะ มันก็ ช่วยเพิ่มพูน ก็เดี๋ยววันนี้เราจะคราวที่แล้วนะครับ ที่ผมพูดถึงเจ้าครีมเทพไปเนี่ย ผมลืมไม่ใช่ลืมสิ ผมอ่ะไม่ได้ใส่ตัดตอนตัดให้ดู ก็เดี๋ยวจะมีตัดให้ดูด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการรีวิวแบบว่ามี plus เข้าไปนิดนึง เอาล่ะ ทีนี้เราลองมา แกะดูกันเลยดีกว่าครับ ก็มาเนี่ยครับ เป็นซองธรรมดาเลย ซองทึมๆอันหนึ่ง เป็นกาวแก๊บๆอย่างนี้นะครับ เหมือนเหมือนซองซีดีนะครับ เปิดให้สุดแล้วก็ หยิบมันออกมานะครับ หนึ่งแผง ชิ้นส่วนก็พอจะเดากันได้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ แล้วก็วิธี อ๋อมีน็อตมาด้วย นะครับหนึ่งถุง แล้วก็ นี่คืออะไรครับ เป็นแบบว่าเป็นเทป เป็นแผ่นรองนะครับเพราะว่าเห็นว่าตรงนี้นะครับถ้าเกิดเป็นแบบ เป็นแบบที่ต้องขันน็อตเนี่ย คือเขาให้แปะเทปด้วย นะครับจะได้ไม่ทำร้าย โมเดลสุดรักของเรานะครับ ก็ เดี๋ยวลองมาประกอบดูครับ ทีนี้เนี่ยกลับมาที่เจ้าทีมเทพกันนิดนึง ก็เดี๋ยวจะตัดให้ดู นะครับ เดี๋ยวผมตัดชิ้นไหนดีเอาชิ้นใหญ่ก่อนเลยแล้วกัน นะครับ ตัดให้ดูนะครับก็ลองดู ครับเวลาตัดก็ตัดอันนี้ก่อนนะครับแหมฟังเสียงครับ ขอซูมใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เอาให้ดูนะครับ ความคมนะครับ คือสมัยตอนใช้กรรไกรตัดเล็บนี่ก็แบบว่า ดังแป๊กๆกันเลยทีเดียวอย่างกับตัดเล็บกันจริงๆนะครับ นี่นะครับผมให้ดูชัดๆนะครับ อ่าพอตัดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเหลือแบบนี้ เราก็ต้องมาจัดการอีกดอกหนึ่ง ย้ำเข้าไปนะครับก็อาจจะดูเงอะงานนิดนึงเพราะว่าต้องเล็งผ่านกล้องด้วยแล้วก็เล็งของจริงด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้ดูครับซูมกันเข้าไป มาโครมา มาโครสิเออ นี่ครับ เห็นไหมครับ เทพจริงครับ คุ้มค่า ราคาไม่ใช่น้ำอัดลมครับราคาแม่ง เหล้าแบ็คเลยครับ นี่ครับวาย ไม่อะไรครับแล้วก็เจือนๆไปนะครับคือธรรมดาเนี่ยเห็นเขาต้องแบบว่า มีฝนฝนมีใช้ ใช้ อะไรกระดาษทรายนะครับ ก็เดี๋ยววันหลังจะลองดูบ้างครับจะลอง turn pro ดูบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยงาม นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะลองต่อสำเร็จดู แล้วจะเอามา action ให้ดูนะครับ ก็โอเคครับ ถือว่า สองร้อย นี่ก็ จ่ายให้ค่าดีไซน์เข้าไปแล้วกันนะครับ มันก็ต้องมีเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยว ดูว่าตอนตั้งฐานแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สุดท้ายก็เสร็จแล้วครับ ก็เพิ่มอิสระเสรีในการ Action ได้ในระดับหนึ่ง นะครับ ทีนี้เป็นแบบว่า นี่เสียบตูดครับ ไม่ได้เสียบดาก ครับ